กดติดตามให้ด้วยนะครับ
อิเมโคปนายัสมันโตเสขิยาธัมมาอุเดสังอากัจฉันติ ปริมันดลังนิวาเสสามิติสิกขากรณยาปริมันดลังปารุปิสามิติสิกขากรณยาสุปติชโนอันตราขาเรกมิสามิติสิกขากรณยาสุปติชโนอันตราขาเรนิสิริสามิติสิกขากรณยา สุสังวุโตอันตราขาเรกมิสามิติสิกขากรณยาสุสังวุโตอันตราขาเรนิสิริสามิติสิกขากรณยาโอคิตจักขุอันตราขาเรกมิสามิติสิกขากรณยาโอคิตจักขุอันตราขาเรนิสิริสามิติสิกขากรณยา นะอุคิตกายะอันตราขาเรกมิสามิติสิกขากรณยานะอุคิตกายะอันตราขาเรนิสิริสามิติสิกขากรณยานะอุจักขิกายะอันตราขาเรกมิสามิติสิกขากรณยานะอุจักขิกายะอันตราขาเรนิสิริสามิติสิกขากรณยาอปัตโดอันตราขาเรกมิสามิติสิกขากรณยาอปัตโดอันตราขาเรนิสิริสามิติสิกขากรณยานกายปัจจลกังอันตราขาเรกมิสามิติสิกขากรณยานกายปัจจลกังอันตราขาเรนิสิริสามิติสิกขากรณยา นะบาหุปจาลกังอันตราขาเรกมิสามิติสิกขากรณยานะบาหุปจาลกังอันตราขาเรนิสิริสามิติสิกขากรณยานะสิสปจาลกังอันตราขาเรกมิสามิติสิกขากรณยานะสิสปจาลกังอันตราขาเรนิสิริสามิติสิกขากรณยา นะคัมภะกโตอันตราขาเรกมิสามิติสิกขากรณยานะคัมภะกโตอันตราขาเรนิสิริสามิติสิกขากรณยานะโอกุนทวิโตอันตราขาเรกมิสามิติสิกขากรณยา นะโอกุนทวิโตอันตราขาเรนิสิริสามิติสิกขากรณยานะอุกุติกายะอันตราขาเรกมิสามิติสิกขากรณยานะปลัตถิกายะอันตราขาเรนิสิริสามิติสิกขากรณยาชบิสติสารุปา สักจังปิณฑปาตังปฏิเกเหสามิติสิกขากรณยาปตะสัญญอยปิณฑปาตังปฏิเกเหสามิติสิกขากรณยาสมสุปกังปิณฑปาตังปฏิเกเหสามิติสิกขากรณยาสมติติกังปิณฑปาตังปฏิเกเหสามิติสิกขากรณยา สักจังปิณฑปาตังผุนจิตสามิติสิกขากรณยาปตะสัญญอยปิณฑปาตังผุนจิตสามิติสิกขากรณยาสปะดานังปิณฑปาตังผุนจิตสามิติสิกขากรณยาสมสุปกังปิณฑปาตังผุนจิตสามิติสิกขากรณยา นะทูปโตโอมัตติตวาปิณปาตังผุญจิตสามิติสิกขากระนยานะสุปังวาบยัญชนังวาโอดเนนะปติชาเดสามิภิโยกมยตังอุปาดายาติสิกขากระนยานะสุปังวาโอดนังวาอะกิลาโนอัตโนอัฏฐายวิญญาเปตวาผุญจิตสามิติสิกขากระนยา นะอุชฌานะสัญญเปรสังปตังโอโรเกสามิติสิกขากระนยานาติมหันตังกวลังกริสามิติสิกขากระนยาปริมันลังอาโลปังกริสามิติสิกขากระนยานะอนาหัตเวกวเลมุขดวรังวิวิริสามิติสิกขากระนยา นะผุญจมาโนสบังหัทังมุเคปะคิปิสามิติสิกขากระนยานะสกวเลนะมุเคนะบยาหริสามิติสิกขากระนยา นะปินดุเคปกังผุญจิตสามิติสิกขากระนยานะกวลาวเชดกังผุญจิตสามิติสิกขากระนยานะอวกันดการกังผุญจิตสามิติสิกขากระนยานะหัตถานิโถนกังผุญจิตสามิติสิกขากระนยา นะสิทธาวการกังผุญจิตสามิติสิกขากระนยานะจุวานิชารกังผุญจิตสามิติสิกขากระนยานะจปุจปุการกังผุญจิตสามิติสิกขากระนยานะสุรุสุรุการกังผุญจิตสามิติสิกขากระนยา นะหัตถานิเลหกังผุญจิตสามิติสิกขากระนยานะปตะนิเลหกังผุญจิตสามิติสิกขากระนยานะโอทวะนิเลหกังผุญจิตสามิติสิกขากระนยา นะสามิเสนะหัตเทนะปานิยทาลกังปฏิเกเหสามิติสิกขากระนยานะสสิทธกังปตาโถอนังอันตราขาเรชเดสามิติสิกขากระนยาสมาติงสาโภจนาปฏิสัมยุตตา นะชตาปานิตาอากิลานะสะธัมมังเดสิสามิติสิกขากระนยานะดันดาปานิตาอากิลานะสะธัมมังเดสิสามิติสิกขากระนยานะสัทธาปานิตาอากิลานะสะธัมมังเดสิสามิติสิกขากระนยา นะอาวุธะปานิตาอากิลานะสะธัมมังเดสิสามิติสิกขากระนยานะปาดุการุณรัตตาอากิลานะสะธัมมังเดสิสามิติสิกขากระนยานะอุปาหนารุณรัตตาอากิลานะสะธัมมังเดสิสามิติสิกขากระนยานะยานะกตัสสะอากิลานะสะธัมมังเดสิสามิติสิกขากระนยานะสยนะกตัสสะอากิลานะสะธัมมังเดสิสามิติสิกขากระนยา นะปลัติกายะนิสินัสสะอากิลานะสะธัมมังเดสิสามิติสิกขากระนยานะเวทหิตาทิสสะอากิลานะสะธัมมังเดสิสามิติสิกขากระนยานะโอกุณถหิตาทิสสะอากิลานะสะธัมมังเดสิสามิติสิกขากระนยา นะชะมายังนิสีดิตวาอาสเนนิสินสาอากิลานสาธัมมังเดสิสามิติสิกขากระนยานะนิเจอาสเนนิสีดิตวาอุเจอาสเนนิสินสาอากิลานสาธัมมังเดสิสามิติสิกขากระนยา นัตถิโตนิสินสาอากิลานสาธัมมังเดสิสามิติสิกขากระนยานะปัจฉโตเกชันโตประโตเกชันตัสสะอากิลานสาธัมมังเดสิสามิติสิกขากระนยานะอุปเทนะเกชันโตปเทนะเกชันตัสสะอากิลานสาธัมมังเดสิสามิติสิกขากระนยา โทระสาธรรมเดสนาปติสังยุตตา นะทิโตอากิลานุอุจจารังวาปัสสาวังวากริสามิติสิกขากระนยานหริเตอากิลานุอุจจารังวาปัสสาวังวาเคลองวากริสามิติสิกขากระนยานอุดเกอากิลานุอุจจารังวาปัสสาวังวาเคลองวากริสามิติสิกขากระนยาตโยปกินนกา อุดิทวาโคอายสมันโตเสขิยาธัมมาตถายสมันเตปุชามิกติถาปริสุทธารุตยมปิปุชามิกติถาปริสุทธาตติยมปิปุชามิกติถาปริสุทธา ปริสุทเถธายสมันโตตัสมาตุนนอยเอวะเมตังถารยามิ
ขอบพระคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามนะครับ